นายกิตติศักดิ์ รัตนวราหะ สว เผยกรณีข้อสงสัยเลี่ยงภาษีที่ดินของนายเศรษฐา ทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย บางฝ่ายมองว่าขอให้โหวตเห็นชอบไปก่อนแล้วสอยทีหลัง เรื่องนายกและเรื่องบ้านเมืองไม่ใช่การทดลอง ประเทศไม่ใช่การเล่นขายของ คนที่จะเป็นนายกต้องถูกตรวจสอบอย่างดีที่สุด ยอมรับหากโหวตนายกรอบสามมีการเสนอชื่อนายเศรษฐา ก็รู้สึกหนักใจแทน มองแคนดิเดตนายกมีสองคนคือ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ส่วนนายกคนนอกคงไปไม่ถึง นาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีแกนนำพรรคไทยสร้างไทยเผย เมื่อพรรคประกาศรอสัญญาณพร้อมสลับขั้วย้ายฝั่ง ตนเองก็พร้อมมากเช่นกัน โดยจะไม่กลืนน้ำลายตัวเอง ยืนยันหลักการเดิมถ้าไทยสร้างไทยไป สิทธาไม่ไปครับ นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐยื่นสอบคุณสมบัตินายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย กรณีซื้อที่ดินหลบเลี่ยงภาษีหรือไม่ ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าเผยเงินเฟ้อไทยยังชะลอต่อเดือนกรกฎาคมเท่ากับ หนึ่งศูนย์เจ็ดจุดแปดสอง เพิ่มจากปีก่อน ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ คาดทั้งปีอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ไข่ไก่ค่าไฟราคาแพงขึ้น ธอส.เตือนภัยมิจฉาชีพอ้างชื่อโลโก้ธนาคารหลอกปล่อยสินเชื่อกู้เงินออนไลน์ ยืนยันธนาคารไม่มีนโยบายปล่อยสินเชื่อและกู้เงินออนไลน์ ขอประชาชนอย่าหลงเชื่อ